ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้มีเหรียญแปลกของรัชกาลที่ 10 3 เหรียญมาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปชมเหรียญแปลก 3 เหรียญนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคม ชาแนล ให้ช่องสมาคม ชาแนล มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ เหรียญแปลกของรัชกาลที่ 10 3 เหรียญนี้ แต่ละเหรียญมีความแปลกแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะครับ ไปชมเหรียญแรกเหรียญแรกก็จะเป็นปีพ.ศ. 2563 ความแปลกก็อยู่ที่จมูกนะครับ ขออนุญาตใช้ภาษาพื้นบ้านนะครับ อยู่ที่จมูก เหรียญนี้มีเนื้อเกินอยู่ที่จมูกหนึ่งก้อน ยังไม่ชัดเจน มีเนื้อเกินอยู่ที่จมูก เป็นก้อนหนึ่งก้อน อาจจะได้เห็นไหมเนาะเพื่อนๆเนี่ยอ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วนะครับ นี่คือเนื้อเกินหนึ่งก้อนนะครับ ใต้จมูกนะครับ นะและนี่แหละครับ ชัดเจนแล้ว นี่คือเนื้อเกินใต้จมูกหนึ่งก้อนของรัชกาลที่ 10นะครับ ปีพ.ศ. 2563ได้ชมนิดๆนะครับ เหรียญต่อไป เหรียญต่อไปก็เป็นแบบไหนอย่างไร ปีพ.ศ. 2561 เหรียญนี้แปลกตรงไหนอ๋อเหรียญนี้แปลกตรงขอบ แปลกตรงขอบ หนา หนึ่งข้าง หรือเรียกว่า ขอบซ้อน ขอบเกิน นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมี ขอบซ้อน ขอบซ้อน ขอบเกิน นะครับ เป็นขอบสองชั้น มาดูด้านข้าง ด้านฟันเฟือง ไม่มีฟันเฟืองนะครับเหรียญนี้ ขอบโล้น นะครับ นี่ตรงขอบซ้อน ขอบสองชั้น แบบนี้ยังไม่มีราคายังไม่มี นักสะสมนิยม ถ้า มากกว่านี้ ก็จะมีนักสะสม นิยม เล่นหากัน นะครับ ก็มาดูเหรียญสุดท้าย ปีพ.ศ. 2562 เหรียญนี้ แปลก ตรงนี้ ปั๊มไม่ติด ตรงนี้ปั๊มไม่ติด นะครับฟันธงได้เลยว่าปั๊มไม่ติดไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นไม่ใช่ โดนเจีย นะครับ ดูลักษณะ ลวดลายของเหรียญ ปั๊มไม่ติดจริงๆนะครับ เหรียญนี้ปีพ.ศ. 2562 ที่มีความแปลก เหรียญขอบซ้อนจะเป็นปี 2561 เหรียญนี้ปั๊มไม่ติดจะเป็นปีพ.ศ. 2562 เหรียญเนื้อเกิน จะเป็นปีพ.ศ. 2563 สามเหรียญนี้ของรัชกาลที่ 10 เป็นเหรียญแปลก แต่ละเหรียญไม่เหมือนกัน นำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆ FC ได้รับชมกัน คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ